ไทยรู้สู้โควิด -19 ตอน Work from Home แบบห่างไกลโรคและไม่อ้วนลงพุง Work from Home ทำให้วิถีชีวิตของคนในสังคมเปลี่ยนไป ผู้ที่ใช้ชีวิตแบบเหนื่อยนิ่ง รับประทานอาหารไม่ถูกหลักโภชนาการ และขาดการออกกำลังกาย จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนลงพุงค่ะ จากโรคนี้ยังอาจส่งผลทำให้เกิดโรคแทรกซ้อน หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังร้ายแรงอื่นๆร่วมด้วย เช่น โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดแดงแข็ง โรคหลอดเลือดสมอง ไตเสื่อม โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ และไขมันพอกตับค่ะ วิธีดูแลสุขภาพ เลี่ยงโรค ช่วง Work from Home นั้นสามารถป้องกันได้ง่ายๆ โดยลดปริมาณข้าวในแต่ละมื้อแต่ละวัน และเพิ่มการรับประทานอาหารที่มีเส้นใย เช่น ข้าวซ้อมมือ ผักและผลไม้ และทานอาหารที่หวานน้อยค่ะ รับประทานอาหารประเภทอบ ตุ๋น ต้ม นึ่ง หรือว่าย่าง และเลือกเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ เลี่ยงเมนูอาหารทอดหรือว่าแกงกะทิด้วยนะคะ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอต่อวัน เลี่ยงน้ำหวานน้ำอัดลม รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ